สวัสดีครับ วันนี้ทางรายการ MP เกษตรอินทรีย์อาเซียน ได้มาพบผู้นำท่านหนึ่ง ของ MP ที่อำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตร ซึ่งทำนาข้าว นะ หลังจากเอา MP ของเรามาใช้แล้ว จะเป็นอย่างไรนั้น ไปสอบถามกับผู้นำท่านนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สมพงษ์นะครับ
ครับผม
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
ครับผมสมพงษ์โสตุครับ อยู่อำเภอโพธิ์ช้างจังหวัดพิจิตรครับ เป็นแปลงสาธิตที่ใช้ของ MP อยู่ครับผม
MP เลยเนาะแปลงนี้
ครับผม ครับผม
ใช้ไคโตซานแม็ก1 แม็ก2แล้วก็แม็ก 5ใช้แล้วออกมาเป็นอย่างไร
หนึ่ง ครับผม
เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อ่ะเริ่มดู เดี๋ยวพี่สมพงษ์อธิบายนิดนึงครับแปลงนี้
ครับ
นะฮะเป็นแปลงที่ใช้
ครับผมที่ใช้อยู่ครับผม
ดกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ครับผม
โอ้โหต้นตั้ง ใบเขียว
ต้นตั้ง ใบเขียวครับ
ทำไม ข้าวสุกแล้วทำไมใบถึงเขียวอยู่ พี่ผมอธิบายนิดนึงครับตรงนี้เอาช่วยถือด้วย
ครับผม คือพวกนี้ถ้าฮอร์โมนมันสมบูรณ์เนี่ย โอกาสที่ไร่ละตันเนี่ยสูงครับ เพราะว่า ถ้าทำให้ใบข้าวเขียวอยู่ได้ตลอดจนรวงเหลืองอย่างเนี้ย โอกาสได้ตันสูงครับแต่ถ้ารวงเหลืองใบไหม้อย่าหวังนะครับว่าได้ไร่ละตัน ปัญหาบอกเชื้อรามันจะเกิดแต่ของเราเนี่ยมั่นใจว่ามันปกป้องกันเชื้อราได้ดีครับผม
ปกติใช้เคมีได้กี่ถังตอนนั้น
ก็ได้ประมาณ60-70เต็มที่ครับผม สูงสุด
60-70ที่แล้วก็ใบจะไหม้
ครับใบจะไหม้ก่อน
นี่คือปัญหาที่ผ่านมา
ใช่ครับ
แต่หลังจากนั้นพอเอามาใช้น่ะ ใช้ครบทุกตัวเลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับครบทุกตัวครับ
ปรับสภาพดินเอาแม็ก5ลงพื้นเลยใช่ไหม
ครับผม
โอ้เอาแม็ก5ปรับสภาพดินลงพื้นเลยครับ นะแล้วก็ใช้แม็ก1 2 3 1 2ไคโตซาน
ใช่ครับ ครับผม
ฉีดข้างบน
ใช่ครับ
ออกมาเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้โหและข้าวเต่งตึงใบเขียวปกติ ถ้าใช้เคมีเนี่ยใบข้าวมันจะเหลืองแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับเหลืองแล้วครับ
แล้วก็ใบไหม้ด้วยใช่ไหม
ใช่
เราเห็นบอกตอนสีนี่มันจะฟุ้งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> โอ้สวยมากครับตอนนี้ถือว่าสวยสวยมากครับรวงเต่งตึง ข้าวดีดข้าวเด้งก็ไม่ค่อยมีนะพี่นะ
ครับไม่มีครับไม่มีฮะ
ดูรวงฮะ เม็ดสวยมากครับสวยเต่งตึงมากอันนี้พันธุ์อะไรครับพี่สมพงษ์ครับเนี่ย
นี่47ครับผม
อ๋อ47เนาะ
ตอนนี้ก็พวกนี้ก็อายุ120วันครับ แต่ตอนนี้มันแก่เร็วกว่าผิดปกติอ่ะ
ปกติ47นี่มันจะอายุ120วัน4 เดือน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่นี่กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้ยังไม่ถึง3 เดือนนะมันถึง3 เดือนที่14เนี่ยได้3 เดือน
อุ้ยยังไม่ถึง3 เดือน
ใช่ครับ
แล้วมันสุกแก่ไว
ใช่ครับ
เอ๊ะแสดงว่าใช้ MP แล้วเนี่ยมันทำให้ข้าวสุกไวขึ้นเร็วขึ้น
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ลดระยะเวลาการเก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้นดิ
ใช่ใช่ครับ
ก็ออกก่อนเขาได้
ออกก่อนเขาอะ
ได้เงินก่อนเขา <laughs> เอ้ามาเปรียบเทียบแบบแปลงข้างๆกันนี่ของที่เขาใช้เคมีอยู่
ได้กัน ครับนี่เคมี100%ครับ
เอ้าคะนาขั้นกลางนะครับดูนะครับ ปลูกพร้อมกันใช่ไหมนี่
นี่พร้อมกันครับ
พร้อมกันเลยครับ
แต่สภาพเขาจะเป็นแค่นี้
โอ้ ใบยังไม่นี่เลยนะเนี่ย
ครับ
<laughs> ดูนะฮะ ยังไม่เป็นรวงเลยยังไม่รีบอยู่เลยครับเนี่ยไม่มีเลย
ใช่ครับ
นะฮะ บางอันก็เพิ่งจะเริ่มเป็นอย่างนี้เอง นี่แค่แปลงติดกันนะครับเห็นบอกว่าตอนฉีด เหม็นเคมีมากเลย
ใช่ครับตัวนี้เหม็นมาก
เขาฉีดอะไรไม่รู้
ก็เคมี100%นะครับผมก็ไม่รู้อะไรอะ
เคมี 100% หนอแปลงนี้เคมี100%ครับแปลงนี้อินทรีย์ 100% แค่ขนาดขั้นกลางครับดูความเปรียบเทียบแตกต่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ เคมีไม่ต้องใช้กันนี้ไม่ต้องใช้เลยครับไปดูที่ถังเคมีได้เลยว่าผมเคยแนะนำลูกค้าบอกว่าลองมาดูนะว่ามันใช้เคมีอะไรเงี้ยเขามาดมถังเคมีผมที่ผมฉีดยาครับ
ครับ
ถังเคมีอยู่ด้านนู้นครับเดี๋ยวให้ไปดูแล้วถังเคมีไม่มีกลิ่นเคมีเดี๋ยวให้ท่านประธานดมได้เลยว่าเคมีไม่มีกลิ่นเลยครับตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวไปพิสูจน์กันว่าจริงหรือเปล่า
ครับ
เอาแล้วว่าดกแค่ตรงนี้หรือเปล่าพี่สมพงษ์พาดูหน่อยได้ไหม
ครับ โอ้โหตลอดครับ
เอามาดู
ทั้งพื้นครับ
โอ้โห ดูครับพี่ รวงเป็นรวงครับ ต้นตั้งใบเขียวอยู่เลยแต่รวงครับดูครับโอ้โหนี่
ครับ
ซึ่งพี่สมพงษ์คาดการณ์ว่าคงจะตันกว่านะ
ครับ
จาก60-70 ถังนะ
ครับ
รอบนี้น่าจะเกวียนกว่า
เย็นกว่าครับยังไงก็ได้
ฝั่งนี้ด้วยครับสองฝั่งเลยครับเนี่ยของพี่สมพงษ์นะ เอาเดินชมไปเรื่อยอธิบายนิดนึงครับข้าวดีดข้าวเด้งก็ไม่มีนะ
นี่ไม่มีครับไม่มี ใช้ตัวย่อยสลาย แม็กซี่ครับ
แม็กซี่ หมักซัง
หมักซังก่อนครับ
อ๋อหมักซังไปก็ ไอตัวแม็กซี่แล้วก็จะไปย่อยสลายเม็ดข้าวดีดด้วย
ประมาณนั้นนะมั้งผมว่าอย่างนั้นนะมันไม่มีข้าวดีนะครับ
<laughs> ช่วยมีเยอะ เพราะตัวแม็กซี่เราจะไปย่อยสลายเม็ดแป้งนะจุลินทรีย์กินแป้งที่อยู่ในดิน
ครับ
เมื่อหมักปุ๊บมันก็กินเม็ดข้าวดีดไปด้วย ประมาณ 2-3 ฤดูกาลก็หมดเกือบหมดแล้วครับเม็ดข้าวดีดไม่ต้องไปแก้ปัญหาไปเหตุอันนี้เราย่อยตั้งแต่เริ่มต้นเลย
หญ้าก็ไม่มีฮะดูด้านนั้น
หญ้าก็ไม่มีครับข้าวออกมาโอ้โหนะครับคุณผู้ชมครับดูดวงครับ โอ้
นี่ยังไม่แก่ครับอีกประมาณสัก วันที่20น่าจะเกี่ยวได้ละ <coughs> คิดว่าประมาณนั้น
20น่าจะเกี่ยวได้แล้ว
ครับเพราะมันก่อนกำหนดเนี่ย
<laughs> ก็กำหนด
เพราะกำหนดวันที่ 5 ตุลาใช่ครับ
เก็บเกี่ยวได้ก่อนกำหนดด้วยเอา5 ตุลา อันนี้คงไม่ถึงตุลาแน่นอน
ไม่ถึงนะไม่ถึง
เดินชมกันหน่อยโอ้โห เป็นหน้าภาคภูมิใจแทนเกษตรกรนะครับ ใช้แม็ก5ปรับสภาพดิน นะฮะ ตอนตีเทือกนะแล้วก็ใช้แม็ก 1-2 ไคโตซานผสมฉีดทางใบฉีดสักกี่ครั้งครับพี่
ชุดนี้ฉีด สองครั้งนะครับแค่สองครั้ง
2ครั้ง ฉีด2ครั้งเอง
ครับ
อุดกทุกต้นเลยครับแน่นเอ็ดเลยนะฮะแน่นเอ็ดเลย
ถ้าดูไกลๆนี่ยังไม่แก่นะครับข้าว เพราะใบมันเขียวไงมองไกลยังเขียวอยู่
ใบมันเขียว <laughs> มันใบมันปิดบังรวงทั้งหมดเลยนะฮะมองแทบไม่เห็นเลยครับ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ก็คือเป็นการพิสูจน์นะครับว่าแม็ก 1-2 แล้วก็แม็ก 5ของเรานะฮะมาช่วยเกษตรกร ฝั่งนี้ด้วยครับดูด้วยฝั่งนี้ฮะ มาช่วยเกษตรกรให้เป็นผลิตข้าวที่เป็นข้าวอินทรีย์นะฮะข้าวอินทรีย์ไม่ใช้สารพิษสารเคมีฆ่าเพี้ยหนอนแมลงไม่มีเลย
ครับ
นะ เพราะหลังจากใช้แม็ก 1 แม็ก 2แล้วมันสร้างภูมิต้านทานคุ้มกันโดยธรรมชาติเลย
ครับ
เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลก็ไม่ลง
ไม่ลงฮะ
มันไม่กล้ามาเลยไงเนี่ย
ไม่มี ก็คงอย่างนั้นมั้งครับ
ไม่เห็นเลย <laughs> ถ้าเห็นคงไม่รอดมาขนาดนี้แล้วเนาะ
ครับ
โอ้โหดูครับข้าวรวงข้าว นี่
ใบขาวก็ไม่เป็นธรรมดาเพราะช่วงนี้มันจะเป็นใบขาว ข้าวทั่วไปจะเป็นใบขาวพวกใบสีส้มอะไรพวกนี้เป็น
ใบสีส้มใบขาวซึ่งเกษตรกรทั่วไปเจอปัญหาอ๋อ
ครับ กลัวมาก กลัวมาก
ถ้าเป็นแล้วจะเป็นยังไงฮะ
พวกนี้เราก็ <coughs> ถ้าใบเสียก็คือจบไงถ้าใบเสียปุ๊บก็คือ
ไม่สังเคราะห์แสงเลยไม่ปรุงอาหาร
ไม่ต้องก็แสงไม่ปรุงอาหารข้าวก็เกิดการรีบ
รีบเป็นรีบเลย
ครับรีบครึ่งรวงได้ครึ่งรวง
อ๋อที่มาของเม็ดรีบเป็นอย่างนี้เอง
ครับ
ใบขาวใบไหม้ใบเหลืองพวกนี้
ใช่ครับ
แต่หลังจากใช้ MP ของเรานี่ไม่เป็นเลย
มันไม่เป็นไรเลยครับก็ดู
ก็ดูนะครับ
ถ่ายไกลๆก็ได้ครับ
ดูตามภาพกันแล้วกันนี่
ดูตรงข้าวอะ
โอ้โหนี่แต่ว่ามันใบเขียวมันทางตั้งขึ้นมาเนาะ
ครับผม
ต้นตั้งใบเขียวยันเก็บเกี่ยวอ่ะ
ใช่ครับ
แม็กห้าของเราเนี่ยฮะ ใส่ลงไปนะฮะทำให้ ต้นตั้งใบเขียวแล้วข้าวไม่ล้มด้วยฮะ ข้าวต้นตั้งแข็งแรงข้าวไม่ล้ม เกี่ยวง่ายเนาะเกี่ยวง่ายไม่สูญเสียด้วย
ใช่ครับ ไม่เสียหายไม่เสียหาย
แล้วรวงโอ้โหนี่ฮะรวงเป็นรวงครับ ใบเป็นใบเลยนะฮะ เดี๋ยวตอนเก็บเกี่ยวเราพิสูจน์อีกทีหนึ่ง โอ้โหทั่วเลยครับท่าน ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับหมดเลยครับนี่สองฝั่ง สองฝากข้างเลย เอาละ มาถึงตรงนี้ ก็เดินมาระยะหนึ่งแล้วมันไปทั่วทั้งหมดเหมือนกันฮะทั้งเวิร์กนี่พี่สมพงษ์ทำกี่ไร่ครับเนี่ย
23ไร่ครับ
23 ไร่ น่าจะ 25 เกวียนขึ้นนะ
5 26 ครับประมาณนี้
จากประสบการณ์การทำนามาทั้งชีวิตเนี่ยนะ
ครับผม
แต่ก่อนเคยได้แค่60-70 ถัง
ครับผมได้แค่ประมาณ10 13 14ตันเต็มที่
รอบนี้น่าถึง20 กว่าตัน
20ขึ้นได้ครับ
20 ขึ้นเนี่ยถ้า25เนี่ยมัน2 เท่าเลยนะฮะ มันเท่าตัวเลยนะ <laughs> ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการครับหลังจากที่พี่สมพงษ์พาเดินข้าว2ฟากคนาเลยครับเปรียบเทียบกับที่ใช้เคมี
ใช่ ใช่
นะเจออินทรีย์เข้าไปแล้วโอ้โหคนเรื่องเลยนะคนเรื่องเลย
ครับ
ก็อยากจะให้พี่สมพงษ์ฝากไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านเกษตรกรที่ทำนาว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของ MP แล้วเป็นอย่างไรบ้างครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับนาข้าวของพี่เอาละครับ
ตั้งแต่ใช้ MP มานี่ก็ <coughs> คือสภาพทุกอย่างอ่ะดีหมดนะครับ เชิญชวนให้พี่น้อง หลายๆคนครับลองมาใช้หันมาใช้พวก ชีวภาพดูครับ ก่อนจะเข้า AEC เนี่ยครับ เพราะได้อาหารปลอดสารพิษปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างคนในบ้านเราก็ได้กินดีอยู่ดีครับผม
ครับ ก็นี่เป็นคำยืนยันของเกษตรกร นะตัวจริงเสียงจริงเลยฮะและเป็นผู้นำของเราที่อำเภอตะบันอำเภอ
โพธิ์ช้างครับ
โพธิ์ทับช้างจังหวัดพิจิตรด้วยครับ ท่านผู้ชมก็ใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยเหตุและผลเองว่าสมควรจะเชื่อไหม นะฮะถ้าใช้แล้วข้าวเป็นออกมาเหมือนของพี่สมพงษ์ก็รวยเหมือนพี่สมพงษ์ ท้ายเราและพี่สมพงษ์ขอกลับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับดีครับ
สวัสดีครับ
MP Million Network เบิกเลิกประเดิมทั่วทั้ง